สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตลาดหุ้นไทยช่วงนี้เรามองว่ายังคงมีความผันผวนจากอารมณ์ตลาดที่มีความแปรปรวนอยู่นะคะ เอ่อ มองกรอบวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ มองว่า เอ่อ ปัจจัยภายนอกยังมีอิทธิพลต่อตลาดอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าการเก็งกำไรอาจจะต้องมีการ เอ่อ เป็น stock selection มากขึ้นนะคะ ตามธีมระยะสั้นที่เข้ามานะคะ ถ้ามองความผันผวนของตลาดเองเนี่ย ในช่วงนี้คงจับตาดูเรื่องการประชุมของเฟดในวันที่ สิบสาม สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ก่อนหน้านั้นจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ความผันผวนของในส่วนของราคาน้ำมัน แล้วก็การประชุม อี ซี บี ในวันที่ แปด นะคะ ธันวาคมนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะมีความหวังนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ มาตรการการขยายตัวมาตรการ คิว อี นะคะ ออกไปจนถึงกลางปีหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงทางด้าน เอ่อ การเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นใน เอ่อ ประเทศสมาชิกในสหภาพยุโรปเองเนี่ย ก็อาจจะทำให้ เอ่อ มีความกังวลใจต่อเรื่องของภาพโดยรวมของเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะ แล้วยังคงต้องมีเรื่องของการเจรจาในส่วนของ Brexit ในช่วง เอ่อ ไตรมาสแรกของปีหน้านะคะ เอ่อ ให้จับตามองด้วยนะคะ ก็ยังคงมีความคาดหวังว่า อี ซี บี เนี่ย เอ่อ น่าจะมองเห็น เอ่อความกังวลใจอยู่ข้างหน้าหรือว่าผลกระทบที่มีอยู่ข้างหน้านะคะ ก็อาจจะเป็นเหตุผลในการสนับสนุนในเรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือว่าขยายตัวมาตรการ คิว อี ออกไปนะคะ จนกว่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยตัว อัพไซด์ของตลาดเนี่ยเรามองว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ คงค่อยๆไต่ระดับขึ้นนะคะ การเก็งกำไรหุ้นรายตัวยัง ยังคงมองว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีอยู่นะคะ ในลักษณะของขึ้นขายลงซื้อกัน เอ่อ ดีดตัวขึ้นของตลาดก็เป็นโอกาสในการทยอยปรับพอร์ตไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่ความผันผวนของราคาน้ำมันมีค่อนข้างเยอะนะคะ ประเด็นในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในช่วงกลางเดือนเนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งที่จะต้องเอ่อรอจับตามองถึงผลกระทบต่อไปนะคะ เพราะว่าผลกระทบในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเมื่อปลายปีที่แล้วค่อนข้างออกมาในเชิง negative นะคะ แล้วถ้าปรับขึ้นจริงเนี่ย หลังจากการปรับขึ้นแนวโน้มเรื่องของการแข่งข้าของดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ก็น่าจะยังคงมีต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ บาทในเชิงเปรียบเทียบมันจะไม่ค่อย เอ่อ ค่อนข้างจะอิงไปในทางอ่อนตัวนะคะ แนวโน้ม ซึ่งมันก็จะทำให้ไม่ค่อยจะมีแรงดึงดูดในเรื่องของ เอ่อ ฟันโฟลเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ต่างชาติจะเริ่มหันกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยนะคะ ยังคงต้องจับตาดูต่อไปนะคะ อย่างใกล้ชิดนะคะ ในแง่ของผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอก แต่ว่าการเก็งกำไรในอย่างที่บอกในช่วงต้นว่าอาจจะมองธีมในระยะสั้นของปัจจัยภายในเป็นหลักนะคะ ในเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ตามนะคะ หรือแม้แม้แต่เรื่องของความคืบหน้าของการประมูลโครงการภาครัฐนะคะ ที่เอ่อมีออกมาเป็นระยะนะคะ คงมีการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวกันเอ่ออย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของหุ้นในพอร์ตระยะสั้นของเราเองเนี่ย เรายังให้ถือตัวสมมูล Advanced Technology แล้วก็ตัว Major เพื่อรอทำกำไรต่อไปนะคะ ในขณะที่เมื่อวานนี้เรามี Take Profit ตัว Syntec ออกไปนะคะ ตามราคาเป้าหมายระยะสั้นนะคะ ที่ สี่จุดหก นะคะ ก็กำไร สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนวันนี้เราให้ตั้งซื้อเก็งกำไรตัว Big Camera เข้ามานะคะรอรับตัวมาตรการช็อปช่วยชาติในช่วงปลายปีนะคะที่คาดว่าน่าจะออกมาในเร็วๆนี้นะคะ หุ้นกลุ่มที่มีโอกาสติด Cash Balance นะคะมีแล้วสองตัวนะคะก็คือตัว เอ แคป แล้วก็ตัว NetBay นะคะ ส่วนหุ้นติดชาร์ตนะคะวันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่มหนึ่งตัวก็คือตัว บี ที เอส นั่นเองนะคะให้น้ำหนักการลงทุนสองดาวนะคะเข้าซื้อที่ แปดบาทเจ็ดสิบห้า นะคะตั้งขึ้นไปนิดนึงนะคะรอ take profit ที่ เก้าบาทยี่สิบ นะคะตัดขาดทุนที่ แปดบาทสามสิบห้า นะคะคงเป็นการเก็งกำไรสืบเนื่องมาจากเรื่องของกิจการร่วมค้าตัว บี อาร์ เอส นะคะ บี ที เอส ราชบุรีแล้วก็ Stake นะคะชนะประประมูลรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะคาดว่าราคาหุ้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นตอบสนองข่าวที่ประกาศออกมาเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ ก็ให้เก็งกำไรตัว บี ที เอส นะคะส่วนตัวอื่นในหุ้นติดชาร์ตนะคะ เอส วี ไอ เค ที ซี แอล ไอ ที นะคะ เอ เจ ดี นะคะให้ถือสถานะต่อนะคะส่วนตัวซิงเกอร์นะคะให้ exit ออกไปนะคะณ เอ ที ซี ในวันนี้นะคะตามกำหนดที่ถือมาครบสองสัปดาห์ค่ะ จบการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ